เหมือนจะไม่ไหว ไม่ได้ stream แม่งหลุดเลย เซ็ง มาแล้วมา เราค่อยๆต่อไป ข้างหลังมีไหม ไม่น่าจะมี
ตามมาตี้หนึ่ง
หน้าเราที่หนึ่งเลยเหรอ
ตามมาตี้หนึ่ง
มา บ้านนี้
Enemies ahead!
โดนด้วย เข้าบ้านแล้ว
Enemies ahead!
เห็นแล้วเห็นแล้วแต่ว่า
ระวังนะอยู่บนสองคน กำลังไปหา
มันไม่กล้ามาแล้วมันยิงมันจะกำลังจะวิ่งมาอยู่ ไม่มีสโคปยิงไกลนี่ไปฟาร์มเลยเดี๋ยวบิ๊กดูให้ ถ้าเจออะไรดีๆก็เก็บให้ด้วย เมื่อกี้มันจะเดินมาอยู่ นี่ไปไหนอะระวังนะน่ะ นิวมีคนไปนะ
ไอ้เคไม่ตายฟรี
Enemies ahead!
มันกำลังวิ่งไป ถอยได้ถอยนะ เนี่ยอยู่ตรงเขาเนี่ย ไปเถอะไม่มีสโคปว่ะ ฟาร์มก่อน เสียง โดนระวัง มันน่าจะมีของอะตอนแรกมันไม่มีของ แล้วมา
เอาปั๊มยาไม่ได้เฉย
เอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว เอาอีกแล้ว
เอาแก้ปั๊มยาไม่ได้แล้ว
เข้าออกไปเลย
เอาเฮ้ยโหล แล้วมันวิ่งมานะมันวิ่งมานะ
โอเคโอเคเราไปช่วย
มีมอไซค์อ้อมขวามาคันหนึ่ง
โอ้เห็นแล้วเห็นแล้วเดี๋ยวมันกำลังวิ่งไปกำลังวิ่งไปมันกำลังวิ่งไป
เออยาปั๊มปั๊มได้แล้วปั๊มได้แล้ว
ตรงป้อมยามป้อมยาม
Enemies ahead!
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้วแป๊บนึง
ล่วงตัวหนึ่ง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง มีตัวจากทางบ้านวิ่งมาอีกตัวแล้วนะ
เออ
ชุดแดงชุดแดง
ยิงใครวะ
บอดมั้ง
บ้านแดง นั่นแน่ โอ้โหไม่มีปืนอะไรด้วยเนี่ยแม่งมาบวกเรา มันอยู่ไม่กี่คนเองเราไปงัดมันไหม เฮ้ย มีเสียงปืนตรงเนี้ย บ้านเนี้ยบ้านเนี้ย
เฮ้ยบนบ้านบนบ้านบนบ้าน
บ้านนี้บ้านนี้เออ
บนบ้านบนบ้านระวังนะ
ตายแล้วตายแล้ว ไม่ได้มีอะไรเลยทำเห้า มาแล้วมาลำวง เราไปเล่นเกมตู้ก่อนแป๊บหนึ่ง เรามีตั้ง10 อัน ใครขาดอะไรบ้าง ขาดทุกอย่างเลยนะ
ขาดยาไปนะ
ปั๊มได้อาได้ยัง ผมก็ไม่มียาเลยว่ะ กระทะเอามาทำไม ไม่อยากได้กระทะ แม็กดำมาเอาที่บิ๊กได้ ชุดแต่ง AR
มีอยู่5 เหรียญหมุนเขามั่ง
<laughs> มี10 เหรียญนะ เนี่ยมีขาดอะไรเนี่ยมีชุดแต่ง AR เนี่ยเก็บไป
เบอร์หนึ่งไปนู่นแล้ว
เออว่าหนึ่งปล่อยเขาเขาจะไปงัด
เบอร์หนึ่งอย่าตายนะ
ระวังตายอย่างเดียวพอ ตะบีมมียาเอายาไหม ยาแก้ปวด1 อัน
เอาเลยเอาเลยใช้เลย
ไปฟาร์มในเมืองก่อนก็ได้นะ
มันหายไปแล้วนะ
น่าจะเหลือตัวเดียวมันน่าจะไปแล้วอ่ะ เพราะพิธีมันตายหมดแล้วอ่ะ
นั่นแหละ
โอเคเลยตัวอย่างเดียวหมดละ ไปละ หาถึงชงสินเขียว มาละมาละมง ตึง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  วงน่าจะบีบแล้วมีเวลาฟาร์มอีกนิดหน่อย ส่วน AK โคตรเยอะเลย วงมาแล้ว เจอเกาะสองมั้งป่ะนิว ไม่บิ๊กต้องการเกาะสองเกาะบิ๊กแตก เฮ้ย มีคนยิงบอทหรือคน เฮ้ย ทำไมนี่มันเล่นไปแล้วมันชอบยิงนี่วะ มีคนอยู่ข้างหลังอ่ะแต่บีม บอทหรือคนไม่รู้ มันเดินตรงกับเลขพอดีนึกว่าเพื่อน โอเค
วงโคตรไกล700กว่าเมตร
นี่เอา ไป มีรถแล้วมีรถแล้ว อยู่ไหนดีวะเนี่ย ฟาร์มบ้าน
นี่มีรถวิ่งเอาถนน
เดี๋ยว ไปแล้วไปแล้ว ไป โอ้โหมันไกลฟาร์มอยู่นี่แหละ ไปตามมันไปทันล่ะ ทำไมเลือดร้อนจังเลยเรา <laughs> โอ้ย M4 ใครยังไม่มี M4 โอ้โห โอ้โห น่าหวัดเสียวดีจริงๆ
เอานะใครบาปนะไอเนี่ย
ฮะ
ใครบาปนะโดนนะ
เออ คนบาปอือหืออือหือ
โอ้ยเฉียดโอ้ยเรียบร้อย
อือหือ เรียบร้อยคนบาปนี่ไง <laughs> โดนอีกโลกหนึ่งเรียบร้อย
เฮ้ยหายไปแล้ว
เรียบร้อย นี่ไงบอกแล้วไปทำอะไรมา ยอมรับมาซะดีๆยาก็ไม่มีใช่ไหม
มีแต่ผ้าพันแผลครับ
บีให้ยาแก้ปวดหนึ่งอันเราก็ไม่มีเหมือนกัน เราก็ไม่มีเหมือนกัน เฮ้ยข้างบนมีแม็กเทพ เก็บให้เดี๋ยวเก็บให้
I got supplies. I got supplies.
กระทะจุกเออา
I got supplies.
อะไรกันกัสพายอะไรวะ โอเคไม่เป็นไรครับขอบคุณครับมีแล้วมีแล้ว ขอบคุณมากขอบคุณมาก <laughs> จ้าจ้า ของมีน้อย ใช้สอยอย่างประหยัด ใส่เคสดีกว่า ไม่เอียง แป๊บนึงนะแป๊บนึงนะใส่เคสก่อน แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง ได้แล้วได้แล้วเสร็จแล้วเสร็จแล้ว มาแล้วมาลำวงมาดูกันชงไม่ได้โดดกัญชา เราไปกลางวงดีกว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เดี๋ยวนี้แม่งมีรถหงายแล้วไม่กลับแล้วนะ
ขับยากทีนี้
เออ ไม่แม่งเดี๋ยวนี้แม่งมีความแล้วมันไม่กลับให้แล้วอ่ะ หงายแล้วหงายเลยด้วย หลบปุ๊บเป็นไง พอวอลเกอร์
airdrop ขวามือนะตรง15
โอ้ย ไม่นะ
เรียบร้อย
อีกนิดนึง อีกนิดนึง
ศูนย์ตัดอยู่
<laughs> เฮ้ยใครยิงวะ เออ <laughs> ถ้ามีคนอยู่นี่ตายห่าไปแล้วเนี่ย เออดันดันช่วยกันดันหน่อย เออดันดันดันเฮ้ยมีคนยิงข้างหลังว่ะ เออเสร็จแล้ว
ได้แล้ว
<laughs> เย่ เราจะไปโรงเรียนไหมหรือว่าอยู่นี่
เอาเลย
เฮ้ยเราไปรถฮอกดีกว่าวะเฮ้ยนี่ดีกว่า ชนะแน่นอนเราอยู่เมืองน้ำ
มีรถข้างเราข้างเรา
ซ้าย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 โอเค เฮ้ย
มันน่าจะเข้าเมืองน้ำแหละสงสัย
อืม
จอดมันจอดนะมันจอด
เฮ้ย ดันฟ้าดันฟ้า
โอ้ยอะไรวะ
เพื่อนชุบได้ปะ
เรียบร้อยรถใหม่คันหนึ่งแล้ว
ชิบหาย
แล้วมันก็ไป
เฮ้ยโทษโทษโทษกำลังชุบกำลังชุบใจเย็น ดีนะเก็บสโมองมาเยอะเฮ้ย
เอารถมารถมา
หลังมาหลังมา มันหายไปไหนแล้ววะ มันหายไปไหนวะเบอร์สองเบอร์หนึ่ง เฮ้ย
ทำไมมันเงียบอ่ะ
บนบ้านไม่มีแล้วอ่ะ อยู่ตรงไหนวะเพื่อน mark ทีเลยมองไม่เห็นเลย เฮ้ย airdrop ตรง airdrop ตัวหนึ่ง
Enemies ahead!
อ๋อมันสองตัวสองตัวเราไม่มีคุณไกลระวังนะ เฮ้ย บ้านข้างหน้าบ้านข้างหน้า วันนี้
Marked a location.
เฮ้ยปิดประตู ข้ามประตูข้ามประตู มันนอนมันนอนนอนนอน ตายตายตาย มันมีตัวนั่นนะ ตรง airdrop อะ
มันมีสองตัวต้องไอ้ตอบ
สองตัว airdrop ใช่
Enemies ahead!
เราไม่มีคูณไก่สู้มันเอาวังนะไง เฮ้ยมีรถมา เออปล่อยมันก่อนมันไปมันไปมันไป มีคันนึงอีก
อ๋อบิ๊กไบค์ไม่คันนั้น
<laughs> เราเสียเปรียบนะเนี่ย เออให้ตีน้ำมันยิงมันก่อน เฮ้ยข้างหน้ามีรถจอดว่ะ
มีใครมีกระสุนเขียวเยอะไหมขอหน่อย
มี มาตรงนี้ได้ปะ
นะกำลังไปกำลังไป Thank you
ข้างหน้าเนี่ยมี ตี้หนึ่ง รอวงอาจจะอยู่แถวนี้ มีคนเสียงกุ๊กกุ๊กกุ๊กอะไม่รู้หลังไหน บนบ้านบนบ้านบนบ้านหลังนี้ เฮ้ย
น็อกน็อกน็อกไปหนึ่งแล้วนะน็อก
มีตัวหนึ่งมีตัวหนึ่งสองตัวมีสองตัว น่าจะลังชุบอยู่น่าลังชุบอยู่ จะขึ้นบ้านจะไม่ขึ้นจะระเบิด
เฮ้ยอย่า มีตัวเดียวมีตัวเดียว
ระเบิด ระเบิดไปแล้ว เอาแล้วน็อกอีกตัวหนึ่งอ่ะ
เอ้ามันเหลืออยู่ปะเนี่ย
เหลือดิ
ไม่เห็นนี่ไงข้างบ้าน
เสียงตีน เออ
สวยอ๋อ
เดี๋ยวชุบเดี๋ยวชุบให้เดี๋ยวชุบให้ใจเย็นใจเย็นได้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 สบายมาก เออโคตรกระตุกอ่ะ
มันกระตุกไงมันไม่รู้เนี่ย
อืม ต้องการกระสุนแดงอ่ะ กับคูณไก่ไม่มีคูณไก่เลย
Enemies ahead!
เออวงมันจะบีบยังไงวะเนี่ย เราไปต้อง airdrop ก่อนไหมเราจะได้เปรียบหน่อยนะ
ไปเอาไอ้พวก AW สองตัวนั้นดีกว่าไป
เราวิ่งตามตะบีมไปนิววิ่ง smoke ให้แล้ว
มีตัวหน้าเห็นตัวหนึ่งนะ ตรงนั้นเขาเห็นแล้วเห็นแล้วตัวหนึ่ง
โทนเหลือเยอะอยู่นะระวังนะน่าจะมีงูนอนอยู่
มี DBS นะ เนินหน้ามีตัวหนึ่งนะ
Enemies ahead!
อืม จะมีขอกระสุนเขียวหน่อยเลย
มามามา ตัวละครึ่งมา
มีเยอะป่ะ โอเค รอเลย แถวนี้แหละมุมสวย ทำไมกระตุกใช่ไหม เน็ตเป็นที่เน็ตเปิด 4G ดิ เนี่ยบิ๊กก็ stream ไม่ได้แล้ว
นู่นน่ะวิ่งตามเราตรงหางอยู่สามตัว
บิ๊กก็ stream ไม่ได้แล้วเน็ต down
เบอร์ไหนเอากระสุนเขียวไหมครับ
ได้แล้วได้แล้วขอบคุณครับ เอ้ยอยู่แถวนี้แหละเราน่าจะชนะเนี่ย
เอ้ยอยู่แถวนี้แหละเราน่าจะชนะเนี่ย
โหสวยอยู่ อยู่เฉยๆก็ได้คอยชุบเพื่อนก็ได้
อยู่เฉยๆก็ได้คอยชุบเพื่อนก็ได้
เฮ้ยไม่ใช่ โอ้ เห็นป้านอนอยู่คู่กันเลย
เห็นว่านอนอยู่คู่กันเลย
สวย
สวย
เห็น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 
เหลืออีกตัว
ขวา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 
เหลือตัว
ขวายิงขวายิงระวัง
ขวายิงขวายิงระวัง
Marked a location.
โอ้มีสี่ มันอยู่นอกวง
มันอยู่นอกวงรอเลย
รอเลย
เจ็บหนักเจ็บหนักเจ็บหนัก
มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
มันอยู่นอกวงมันอยู่นอกวง
ระวังหลัง
ระวังหลัง
เรามีสี่ตรงนั้นเหลือเท่าไหร่สาม
เรามีสี่ตรงนั้นเหลือเท่าไหร่สาม
เมื่อกี้ที่นอนคู่ตายยัง
เมื่อกี้ที่นอนคู่ตายยัง
มันมีสองตัวนะ
ตายแล้วครับ
มันมีสองตัวนะ
สองตัว
สองตัว
แล้วตัวที่ใส่ชุดพรางนี่ตายครับ
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
ไม่แน่ใจเหมือนกัน
สวยสวย
น็อกหนึ่ง
สวยสวย
เฮ้ย ใครล้มอ่ะ
ใครล้มอ่ะ
โอเคโอเค
โอเค
ถอยมาหน่อยหนึ่งถอยมาหน่อย
ทำมาหน่อยหนึ่งทำมาหน่อย
เออ เฮ้ยหลังมี
เจ็บหนักเจ็บหนัก
เฮ้ยหลังมี
Marked a location. Enemies ahead.
น่าจะมีตัวเดียว
น่าจะมีตัวเดียว
เดี๋ยวดูหลังให้
น็อกน็อก
ดูหลังให้
เหลือ
ครับ
แปดแล้วใช่ปะ
แปดใช่ไหม
สวยเฮ้ย
สวยเฮ้ย
เชดโหดจัด
เจ๊โหดจัด
ในวงฝั่งนู้นมีตัวหนึ่ง
ในวงฝั่งนู้นมีตัวหนึ่ง
เฮ้ย
เฮ้ย
หลัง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 
ในวงฝั่งนู้นมีตัวนึง
ในวงฝั่งนู้นมีตัวหนึ่ง
อยู่นอกวงอยู่นอกวง
เอ้ย
หมดหมดครับเพื่อน ไม่งานเข้ามาครับ
โอเค
โอเค
เหลือตัวเดียวฝั่งนู้น
เหลือตัวเดียวฝั่งนู้น
หลัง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 
ในวงไหนวะฝั่งนู้นมีตัวนึง
ในวงฝั่งนู้นมีตัวหนึ่ง
อยู่นอกวงอยู่นอกวง
เอ้ย
หมดหมดครับเพื่อน ไม่งานเข้ามาครับ
โอเค
โอ้ยเนินเนินตอง 75
เหลือตัวเดียวฝั่งนู้น
เหลือตัวเดียวฝั่งนู้น
นิวไปช่วยเพื่อนอะ
เนิน75นะ
ไหนวะฝั่งนู้นมีตัวนึง
ในวงฝั่งนู้นมีตัวหนึ่ง
อยู่นอกวงอยู่นอกวง
เห็นแล้วเห็นแล้วเห็นแล้ว
เอ้ย
เดี๋ยวปิดเสียงก่อน
หมดหมดครับเพื่อน
เรียบร้อย เคาะหัวแตก สวยพี่สวย
แตก
แตก ขอหัวแตก